สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับพี่น้อง สิเป็นข่าวของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งเนาะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ เพจดังเตือนสติ หลังหมอลำสาว ลืมคำพูดตัวเองแบบนี้ FC ลั่น จะพูดความจริงกี่โมง ป๊าดพี่น้อง แม่นเกิดประเด็นนี้หยังขึ้นอีกเนาะบัดที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ได้มีทางหมอลำสาวท่านหนึ่งพี่น้องนะครับ ขออนุญาตบ่เอ่ยชื่อเด้อครับผม เพิ่นได้ไปทัวร์ยุโรปนะครับ แล้วตอนที่ไปทัวร์นะครับ เพิ่นก็ได้มีการไปซื้อของนะครับ เป็นสินค้าแบรนด์เนมนะครับ แล้วเพิ่นก็ได้มีการบอกว่าป๊าป๊าซื้อให้นะครับ ป๊าป๊านี่ก็คือคู่จิ้นที่เพิ่นไปนำกันนั่นแหละครับพี่น้อง ซื้อให้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับ ก็คือมื้อนี้แหละครับ สดๆร้อนๆ ประมาณ 1 ชั่วโมงพี่น้อง เพิ่นก็เลยได้มีการโพสต์นะครับ ก็คือเป็นนาฬิกานะครับ หรูแบรนด์เนมนั่นแหละครับพี่น้อง แต่เพิ่นบอกว่าให้รางวัลตัวเองนะครับ ก็คือเว้าก็คือประมาณว่าซื้อให้เจ้าของเป็นรางวัลตัวเองประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทางเพจดังนะครับ ก็คือเพจเลดี้พรทิพย์นะครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยได้ออกมาโพสต์นะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอ่ยชื่อเด้อครับผม ผมก็เลยต้องบ่เอ่ยชื่อคือกันพี่น้องนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจเลดี้พรทิพย์ ณ สวีเดน แฟนเพจ 3 นะครับ เพิ่นโพสต์ว่า ตอนอยู่ร้านบอกป๊าป๊าซื้อให้นะครับ พอกลับถึงบ้านบอกให้รางวัลตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นสติกเกอร์หัวเราะพี่น้อง เพิ่นก็งงนั่นแหละครับ ก็เตือนสติสรุปแล้ว ผู้ใดซื้อให้ ป๊าป๊าซื้อให้ หรือว่าซื้อให้เจ้าของ คือบอกว่าให้รางวัลตัวเองประมาณนี้พี่น้องนะครับ หลังจากนั้นก็เลยมีทาง FC เข้าไปคอมเมนต์นะครับ ในเพจของทางเลดี้พรทิพย์พี่น้องนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์บางท่านบางคนสู่ฟัง พี่ๆน้องๆฟังแล้วก็วิเคราะห์พิจารณาไปนำเนาะครับ ท่านแรกนะครับ เพิ่นบอกว่า คนตอแหลพูดไม่จริง คำพูดจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา สตรอเบอรี่มากนะครับ ท่านต่อมาพี่น้อง ท่านนี้คอมเมนต์นะครับ เพิ่นบอกว่า 5555 นะครับ ไม่น่ามาโพสต์เลย สงสารติ่ง ติ่งเขาก็เข้าใจว่าผู้ชายเปย์ไปแล้ว ไม่น่าหักหน้ากันเลยนะครับ FC ท่านต่อมานะครับ ท่านนี้ก็ให้ความคิดเห็นนะครับ ท่านนี้บอกว่า ลืมบทนะครับ ลืมบทหลายบทบาทมากเลยหลงๆ ลืมๆ ว่าเล่นบทไหนอยู่นะครับ จังสิคักนะครับผม แล้วก็ท่านต่อมาพี่น้อง ท่านนี้คอมเมนต์สั้นๆ บอกว่า สงสัยแดก แล้วก็เป็นรูปสตรอเบอรี่พี่น้อง อันนี้ก็ขออภัยเด้อครับ ผมอ่านไปตามจริงนะครับ อาจสิบ่สุภาพนะครับ ท่านนี้คอมเมนต์บอก สงสัยแดกสตรอเบอรี่เยอะเลยตอจุดๆๆ เพิ่มนะครับ แล้วก็อีกสองท่านนะครับ ท่านนี้คอมเมนต์บอกว่า เวลาต่างประเทศกับเวลาไทยต่างกัน อาจจะตื่นมาก็เลยลืมว่าตัวเองพูดอะไรนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ ท่านนี้คอมเมนต์นะครับ บอกว่า อีนี่มันสตอเบอร์ 1 นะครับ แล้วก็เป็นรูปสตรอเบอรี่พี่น้องนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม หมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ โพสต์นะครับ นาฬิกาหรูนะครับ บอกว่าให้รางวัลตัวเองนะครับ แต่ก่อนหน้านี้นะครับ อยู่ที่ร้านบอกว่าป๊าป๊าซื้อให้นะครับ เพจดังนะครับ ก็คือเพจเลดี้พรทิพย์ก็เลยออกมาเตือนสตินะครับ สรุปแล้วใครซื้อให้กันแน่ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ